สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับยามแรงสิละครับ พอดีมานี่ก็มาพ่ออาจารย์ทนครับอาจารย์ทนเพิ่นมาจาก ต้นข้อสีบุญเรื่องครับเพิ่นก็มาให้แนวทางแล้วก็ก็มีเลขแนวทางน้อยของตะปืดฝากพี่ฝากน้องนํครับแล้วก็ไปฟังนำกันครับว่าอาจารย์ทนเพิ่นสิบอกว่าจั่งใดอาจารย์ปืดสิว่าจั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องครับ ครับอันนี้คือน้อยอาจารย์ปืดมือนี้ครับพี่น้องครับ
มีอะไรให้พูดได้เลยครับ
สี่เก้าสอง สองหกสี่ หกสี่เก้าสองห้าสองห้าสามครับ
ว่าไง
ตะเปิดบอกว่าให้พี่น้องไปกลับเอาเองครับพี่น้องครับ
ผมไม่ได้ซื้ออะไรเลย
สำหรับมือนี้ครับ ไปซับหกประตูเด้อพี่น้องเด้อขันพี่น้องซับมันก็สิถือว่าสั่นแล้วว่า
ฮะ
มือนี้เขาบอกกลับให้พร้อมเอาพี่น้องก็เอาไปเป็นแนวทางของน้อยมือนี้ได้อครับเด้อก็ขอบคุณหลายๆครับ
ไม่ได้เหมาไม่ได้ซื้อเลย เข้าอะไรไปลงที่ไหนผมยังไม่รู้เรื่องเลย
ตะปืดครับ เอาตะปืดขอบคุณมากเลยครับเด้อ
ผม
ครับ
ครับ จ้า
ก็มีครับกำลังมากก็มีครับพี่น้องก็ได้ นี่นะครับส พาโชคกสิภาพพี่น้องย่างไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆนี่นะครับ พี่น้องเพิ่นไปจังไดมาจังไดแน่ครับ นี่นะครับพี่น้องเพิ่นก็มาอยู่เรื่อยๆครับ ผู้โชคหมานก็มีผู้มาใหม่ก็มีครับ นี่นะครับพี่น้องเพิ่นมากราบคารวะปู่ชีปะขาวเฮาเข้าครับ นี่ก็มีมากหนาหลายตาเนี่ยนะครับ มันก็มาเรื่อยๆเนาะ นี่นะครับคือบรรยากาศทั่วๆไปตอนนี้ก็ได้ครับ พี่น้องหลายเลยครับหลังจากมือวันหวยออกมาเนี่ยครับ ครับ
คนหลายบ่ซุมื้อ
นี่แหละครับคุณพ่อเพิ่นมาจากหนองบัวลำพูครับมาจากต้นข้อวาสันครับ
<laughs>
เพิ่นคือสีมีสำนักนี่เนาะเดี๋ยวเบิ่งเนาะมันบอกคุณพ่อครับ
ก็ ธรรมดาเฮานี่ล่ะ
อ๋อครับ
ใส่ลูกใส่หลานไปพอได้
อืม
มายามเพิ่นซะล่ะมันก็บ่เพิ่นห
คุณพ่อเอ่อซื้ออย่างน้อครับโทษนะซื้ออย่างน้อครับสำนัก
ฮะ ก็ธรรมดาเฮานี่แหม
โอ
<laughs> มีหยังดอกธรรมดาเฮา
้ครับ ครับผม
ธรรมดาเฮา แสดงว่าที่นี่โดนโดนแล้วบ่ฮึ
อยู่
โดนโดนแล้วไป
บอครับหัวแต่เริ่มครับกับ
โอ
งว้ดที่สามบ่ครับอยู่นี่
พอได้สร้างซอยต่อยอดพุทธศาสนาเนาะ
ครับผมครับ
ให้ลูกให้หลานมันเฮามากก็ดีใจ
ครับ
เอาซอยเอาก็จะไหนก็ได้
ครับผม
มันยังโควิดอยู่ก็พยายามเอารักษา ให้สุขภาพแข็งแรงสุขสุขคน
ครับ คุณพ่อมาจากทั้งคุณมีไอ้แนวดีๆมาฝากพี่น้องบ่เนาะครับมีแนวดีไปฝาก
พี่น้อง
เอฟ ซี บ่เนาะครับ
โอ้ เอฟ ซี ของสุขุสุขคนกะขอให้ลำรวยๆให้อยู่ดีมีแรงเด้อวิตทุกข์วิตจนวิตทนวิตฮ้อน สุดยอดกับหลวงพ่ออยู่กุฏิเฮานี่ล่ะเพิ่นให้โชคให้ลาภก็ได้
อืม ครับผม
ก็ตามบุญวาสนาตามบารมี
ครับ
เนาะ
ครับผม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงหายจากโควิด แล้วก็ ขอให้ ตั้งตนอยู่นี่เป็นคนดี
ครับผมครับผม
อยู่ในศีลอยู่ในธรรม โชคลาภมันมาที่หลังดอก
ครับผมขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับ
<laughs> เอาตึงผู้เจ้าของ เอฟ ซี ละให้ยังมีความสุขหลายๆมีโชคมีลาภเด้อ
ครับผม ครับช่องส พาโชคนี่แหละครับ
เอาสาธุสาธุสาธุ
ครับสพาโชค คุณพ่อกลับไปกับกดติดตามให้ได้ครับเด้อส พาโชคครับ
สาธุแล้วก็ติดตามให้
ครับผมขอบคุณครับ
สาธุสาธุสาธุ
ครับนี่แหละครับพี่น้องอ่าคุณพ่อเพิ่นมาจากต้นข้อวสันศรีบุญเรื่องวสันครับ เพิ่นก็แวะมา มาเที่ยวเนาะคุณพ่อเนาะต่างมาเที่ยวเนาะครับครับมาเบิง
มาเที่ยวมาอย่างมาเที่ยวไก่มาเลยมาแวะเลยนะเพื่อน
ครับ เพิ่นกายมาเพิ่นก็เลยมาแวะครับก็ขอบคุณหลายๆครับ
สาธุให้เรื่อยๆเดี๋ยวพระท่านบอกว่าจะเขาบอกออกอากาศให้มันว่าจะให้ออกอากาศ
ครับ อืม อัน คุณพ่อเพิ่นว่าก็มาก็มีอยู่ว่าเพิ่นตัวเลขอยู่ทั้งหนองบัวลำพูว่าสันเพิ่นว่า เก้าหนึ่งสี่ว่าสันพี่น้องกะอันนี้ก็ เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งครับบางที่ครับพี่น้องอาจจะเป็นเลขในใจของพี่ของน้องเนาะครับเนาะเก้าหนึ่งสี่เด้อครับเด้อคุณพ่อเพิ่นมาจากหนองบัวลำพูครับมาจากศรีบุญเรื่องครับ
แนวทาง
เพิ่นก็ฝาก เอฟ ซี ไปที่จริงเพิ่นก็บ่อยากเว้าหรอกครับพอดีเผอิญส พาโชคมาคุยกับเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าได้มาอยู่ว่าซั่นครับก็ นี่แหละครับ ก็บ่ได้หมายความว่ามันสิเป็นตัวนี้เนาะครับเนาะเป็นแนวทางครับ
เป็นแนวทางแนวทาง
ฝากไว้เป็นแนวทางให้พี่น้องเฮาไปวิเคราะห์เบิ่งได้ครับเด้อ ผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ สวัสดีครับคุณพ่อมาจากไสเนาะครับ
มาจากอ่าอุดรครับ
มาจากอุดรที่ครับอันนี้ก็อุดรคือกันบ่ฮู้ว่าคุณพ่อมาจากอำเภอ
อ่ามาจาก ครับมาจากบ้านนาหยาดมาจากบ้านนาหยาดตำบลสำเภา
โอ้ดอนหาดหน้าหยาดนี่ตอนครับ
เออดอดอยู่บ้านนาหยาดครับอืม
ครับดอนหาดหน้าหยาดนี่ครับ
แต่ได้ยินแต่เพิ่นซา
คุณพ่อหมันโชคหมันน้ำเพิ่นบ่ครับ
เรื่อง วันหนึ่งนี่เพิ่นบ่ได้นะเพิ่นว่า
บ่ครับ
เพิ่นบ่ได้เขาได้ก็จะได้งวดนี้ล่ะ
โอ้ โอ้ติครับ
<laughs> ครับว่าเงินวันหนึ่งบ่ได้นะเพิ่นเลยเด้
ครับ
เออมันหาซื้อบ่ได้ไปอยู่เขา
โอ้ขัน โอ้งวดนี้คุณพ่อมีตัวดีได้ตัวดีไปงวดนี้มีบ่มีเลขในใจไป
ยังบ่ยังบ่ทันยังบ่ทันได้ครับ ไปวันหนึงนี่ไปซื้ออยู่ไปหาซื้อเขาเจะบ่ขายให้
โอ้ โอ้ครับ
เก้าสามสามเก้าก็จะบ่ขายให้เลยแหม
ครับครับ
ถ้าเขาเจ้าขายก็สิได้อยู่ดอกเพิ่นบ่ขายให้เลยมัน
โอ้ก็สิได้ติโอ้มาจากดอนหาดหน้าหยาดนี่ละที่
ไปไปไปซื้อเก้าสามสามเก้าแต่เพิ่นบ่ขายให้เลยน่ะ
ครับผมครับผม
คันมันซื้ออะไรเหมือนนั้นได้แท้
ครับผมเอา
งวดนี้ก็
ครับ
สองตัวแปด
ก็ขอบคุณพ่อหลายๆครับมาจากดอนหาดหน้าหยาดเนาะครับเนาะครับ
ครับ ครับผมครับผมครับผม
ขันเมื่อบ้านก็บอกพี่น้องให้เด้อกดติดตามส
นอนเฝ้า
พาโชคให้ได้ครับด้วยครับ
สอบประสบได้สิกดบังอยู่หรอกกดบังอยู่
ครับส พาโชค
ครับครับครับ
แกเอาต้นข้อก็ได้เก้าหนึ่งสี่
พิมพ์ส เว้นวรรคพาโชคครับ
ครับ
ก็แปดเก้า
ขึ้นรถครับ
ครับแล้วจะกดไปเฮ็ดผู้พ่อแน่นอนวะ
ครับครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับผม ครับครับสวัสดีครับ
ถามสวัสดีครับสวัสดีครับมา
เก้าหนึ่งสี่
จ้า
มาแต่ไสวะครับมาแต่ต้นข้อโอ้มาจากศรีบุญเรื่อง
อันอำเภอศรีบุญเรืองค่ะ ตะกี้เลขต้นข้อกระดังคักเนี่ยต้นข้อศรีบุญเรืองเห็นบ่
โอ้ติครับ
ห้องไปดูด้วยครับ
ครับ
พ่อเคยไปถ่ายบ่
ห้องครับยะปากประเดี๋ยวไป
บ่เคยไปมั้งครับ
มีแต่มีแต่อิหยังก็ยะอิหยังก็ยะเฮติส่วนมาก
ใครจะออกทีวีหรอก อืมอย่าอย่าวิเนต
อ
ยะเฮจะออกจ้ะ
ืม
งวดงวดก่อนนี่ได้ล่างเก้าเจ็ดตรงๆเลยมันออกเก้าเจ็ดล่าง
โอ้ครับครับครับ
แล้วงวดเมื่อกี้นี่พลาดมันได้อัน
อืม งวดนี้ได้ตัวใดครับ
ห้าสามแปด งวดนี้ยังไม่ทันนางเอาจ้ะใกล้มือ
อ๋อ โอ้แต่ว่าเห็นเราบอกว่าเก้าหนึ่งสี่ว่าสัน
เอ๊ะ แต่ว่า มาขอน้ำปูเมื่อกี้นี่ขอปูน้ำชีปะขาวเพิ่นบอกว่าสี่หนึ่งเก้ากับสองศูนย์จ้ะ
เออได้ตัวใดครับ โอ้สี่หนึ่งเก้ากับสองศูนย์โอ
จ้ะ
้
ขอน้ำปูเมื่อกี้นี่ละ
เป็นบุญบารมีของปู่เนาะสี่หนึ่งเก้ากับสองศูนย์เอ้า
จ้ะ
พอเพื่อนเลขทั้งซ่องเลขทั้งซ่องของผมมันเลขติดมันมีหนึ่งมีสองมีสามครับ
ตี
บ่เคยผิดจักเสียได้ของผมบ่ทันผิดจัก
บ่
เป็นแนวทางให้ลูก
เสีย เฉพาะเลขติดนะครับ
บ่โอ้มันก็ติดหนึ่งไม่ติดสองเนาะ
ครับ ติดหนึ่งติดสองหรือติดสามนี่ครับแต่
พยายาม
อ๋อ
ผมเด่นสองงวดนี่
นั่นล่ะเด่นสองกับสิบ่สองศูนย์ไป
กับ ทำงามความดีเอา
ครับ แต่ว่าผมว่าสองศูนย์ศูนย์สองนี่สวยครับงวดนี่ครับ
เขาก็จะคิดว่า
อืม
ครับ
สิริเสมอไป
แล้วเมื่อกี้นี่นั่งคุยนั่งคุยทั้ง
คนก็ลองเสี่ยงโชค
ทั้งญาติน้ำปูนั่นล่ะ นั่ง
อืม
ขอน้ำเพิ่นเพิ่นเลยบอก
ส่วนมากก็ทำ
อืมเห็น
ขยันขันแข็งรวยร่ำรวยได้
ย้ำให้นะครับ
สี่หนึ่งเก้ากับสองศูนย์จ้ะ
สี่หนึ่งเก้ากับสองศูนย์ครับสี่หนึ่งเก้ากับสองศูนย์ครับ
จ้าพ่อมักบ่ตัวนี้
ครับสวยอยู่ครับ
เนี่ยไหน
อืม
ขอน้ำปูลูกหลานเดินทางมาไกลนะขอ
ครับครับ อันนี้พี่น้องมามาจากกกมาจากต้นคอนะครับสีบุญเรื่องนะครับ
เพิ่งใบบุญบารมี อ่ามาจากอำเภอศรีบุญเรืองจ้ะ
มาจากสีบุญเรื่องครับ
เอฟซีทั้งหลายก็
จ้าทั้งคุณดังต้นข้อจ้ะต้นข้อ
โอ้ยขอบคุณ ครับครับครับขอบคุณหลายๆ
บ้านห้วยบงไหมจ้ะ
ครับ บ้านยังก่อนครับ
บ้านห้วยบงไหมพ่อไม่เคยไปบ่
บ้านหอยบงครับ
เลยต้นข้อสามปีลูกจะได้นะสามปี้ที่มันโค่นลง
โอ ครับครับบ้านต้นคอครับ
จ้า
ครับขอบคุณหลายๆโอ้อยากได้เบอร์โทรได้เนาะ
ถ้าเบิ่งพอวันที่ยี่สิบแปดพ่อกับจดไว้ที่วันที่ยี่สิบแปดแล้วไปปูมันสิใกล้ๆมันสิเบิ่งนะมันสิตรงกันก็ที่พอเพิ่นมา
ครับครับ ครับ
เพิ่นจ้าเพิ่นเลยให้ตัวนี้จ้ะ
นี่แหละครับเพิ่นมานั่งขอกับปู่ชีปะขาวบางหนึ่งเพิ่นได้
อืม พ่อมากบ่
แม่ไล่มาแต่ไส
สี่หนึ่งเก้า
มาอำเภอศรีบุญเรืองจ้ะพ่อเคยไปท่ายต้นข้อบ่ที่ต้นข้อลุ่มลูกนะ
ล่างได้สองศูนย์ครับ
อ่าบ้านไผ่บงนะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่น
นี่ล่ะผู้นี้ไปนั่งกาแฟ
เพิ่นมาจากต้นข้ออยู่หอยบงครับ
เป็นคนนั่งเอาเลขอยู่น่ะประจำต้นข้อนะจ้ะ
เออตัวเดียวกันบ่
ครับ
ยังมาท่านนั่งจ้ะวันที่ยี่สิบแปดนั่ง
ครับเพิ่นบ่ทันนั่งยี่สิบแปดเพิ่นจังสิ
ต้นข้อ
เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นได้มาแล้วแม่นบ่
นั่งว่าซั่น ครับ
ที่แต่ว่ามันบ่ท่านได้ชัดแหมมันเพิ่นนัดวันที่ยี่สิบแปด
ครับบ่ทันได้ชัดเจนครับก็ขอบ
พ่อเคยไปบ่ต้นข้อลุ่มลูก
อืม
อยู่บ้านห้วยบง นั่นล่ะ
ขอบคุณหลาย
งวดก่อนเนี่ยเก้าเจ็ดล่างเพิ่นจ่อเลย
ๆเด้อคุณแม่ก็ได้ครับ
เพิ่นให้ล่างเก้าเจ็ดคนถือ
อืม
ต้นข้อนี่ท่านท่านได้ไป
ว่าซั่นเนาะ
นะ
เพิ่นเรียกต้นข้อท่านได้ท่านได้นั่งท่านได้
ว่าวันที่ยี่สิบแปดจ้ะ
อืมยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดจังสินัง เก้าหนึ่งสี่ล้านเปอร์เซ็นต์
เอาหนึ่งสี่
นั่นเพิ่นให้เก้าหนึ่งสี่
งานสองตัวแปดเก้า
ครับ
บัดนี้นี่ให้สี่หนึ่งเก้าแต่ว่าก็ตัวเดียวกัน
แม่น
อืมครับ
เนาะ ตัวเดียวกัน
นี่แหละคุณพ่อเราหายแล้วเก้าหนึ่งสี่บางหนึ่งเพิ่นหายอยู่
อืมแต่ว่าล่างก็สองศูนย์เพิ่นให้อยู่น่ะ
เก้าหนึ่งสี่ว่าสันเพิ่นว่าครับ
เป็นเป็นแนวทางเป็นแนว
เลขแนวทางของเราจากต้นคอ
ญี่ปุ่นได้ตัวใด
เดี๋ยวผมเขียนนะ
เก้าหนึ่งสี่อยู่นี่สี่หนึ่งเก้ามันก็ตัวเดียวกัน
อืม อืม ครับ
อืมอ๋อตัวเดียวกันนะครับเอ้ยมาตัวตัวงวดมือแรกมัน
ครับ อืม
ก็ช่วงนั้นต้นข้อคนก็วิ่งจอดอยู่นั่นในรถ
อืม
ครับ
พ่อเคยไปอยู่เนาะถ่ายอยู่ลงยูทูบ
เพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ต้นคอสีบุญ
เพราะว่า
ส่วนมากสิมีแต่ยะมีเฮ่บ่สิไปเอาไปจำเลย
เรื่องครับ อืม
อ่าเพิ่นลงยูทูบประจำเลยยะมีเฮ่ อืม
อ่ะ
ต้นข้อลมถูกก็นั่นถืออะไรก็บ่ดีมันเกิดลำบาก
อ่า อ่า
เก้าหนึ่งสี่สองตัวแปดเก้า
แม่นแม่น
เลขต้นข้อ
ครับ
แม่นแม่น
สีเป็นเรื่อง
ครับ
ข้อยังก่อน
อาจารย์ทุน
อาจารย์ทนนะครับ
อืม
เพิ่นก็เคยถือมา แทบทุกงวดนะครับเนาะ
แล้วอันนี้ภูเขามันให้สี่หนึ่งเก้ามันตัวเดียวกัน
อืมอืม
ก็สอง
อาจารย์ อาจารย์ยังก็ชื่อเอ่ออาจารย์ทนเนาะ
จ้ะอาจารย์ต้น
อาจารย์ทศนะครับเนาะ
ครับเลขอาจารย์ทนครับ ต้นข้อครับ
ระยะมันก็ว่ามัน
เก้าหนึ่งสี่
บ่เห็น
กับแปดเก้าครับ นี่แหละครับพี่น้องก็
แต่ก็สายมาลวงมาไทยได้ดี
เอาไปวิเคราะห์เบ้างครับ
ท่านอาจารย์ว่าที่เรียก
เป็นเลขแนวทางเนาะเพราะเป็นแนวทางครับ
จังหวัดที่ว่ามันออกสามหาเก้าน่ะเพิ่นให้เก้าสามหามันถือต้น
อืมครับ โอ้ครับ
ตอนนั้นจ้ะเขาสามตัวแต่มันสอบมันมันมันเป็นตัวต้น
แต่ว่าเขาเขามาเกือบทุกงวดนี่เนาะครับเนาะอืมครับอืมครับ
จ้าเขาทุกงวดจ้า และต้นข้อผู้ใดเห็นว่าแล้วเจ้ารู้จักโลดอำเภอศรีบุญเรือง
ครับครับนี่แหละครับเพิ่นมาจากซีบุญเรื่องครับ
ต้นข้อลุ่มลุก
พี่น้องก็คือสีหูอยู่หรอครับ
จ้า จ้า
นี่นะครับ
บ้านเบิ่งยูทูบ
อันนี้
ของพ่อสอพระโชคนี่
ครับ
คนเบิ่งบ่แม่นน้อยๆเด้
แต่ละหม่องแต่ละ
ครับ
อ่า
หม่องมาใส่กันก็
เก้าหนึ่งสี่กับแปดเก้านี่ครับ
แม่น
จ้า อันไหนก็จ้า
อืม
โอ้
อันนี้พอทนครับเพิ่นมาจากบ้านห้วยบงครับต้นข้อครับ เลขแนวทางของเพิ่นกับเก้าหนึ่งสี่กับแปดเก้าเด้อครับพี่น้องเด้อเก้าหนึ่งสี่กับแปดเก้า พี่น้องก็เอาไปเป็นแนวทางเมืองเด้อครับ
สาธุ ยามจานเพิ่น
อาจารย์ทนครับ
ต่างมาไว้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 เล่นยามเพิ่น ขอให้เฮาก็ใช้สติเอา
ครับ
ใช้สติใช้ปัญญา
จ้ะ
เห็นคนถือก็สิว่าถือนำกันพร้อมกันมันก็บ่แม่นบางครั้งอยู่ที่บุญวาสนา
ครับครับ
ถือว่าเพิ่นก็ให้โชค ให้ลาภ
เพิ่นเพิ่นให้ง่ายๆอยู่ล่ะปู่บอก
ตามบุญวาสนาเฮาให้พี่น้องที่เฮาก็ใช้สติ
ครับ อืม
เพิ่นก็บอกโลดแหม
ใช้ปัญญาเอา
อืม
ก็บ่ถือทุกคนบางคนก็บุญน้อยบุญหลายแล้วแต่บุญแต่กรรมไผสร้างมาเพิ่นว่า
ครับ มันแล้วแต่โชควาสนาเนาะพอเนาะครับ
แล้วแต่โชควาสนา
ครับขอบคุณหลายๆเด้อพอทนก็ได้
อ่าให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเด้ออายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภ
สอพาโชค
ไอ้คุณแม่ย้ำให้ฟังนะครับ
อะไรก่อน
ที่ไปหาปู่ชีปะขาวนะเห็นแบบใดครับที่ไปเห็นในเพิ่
เป็นแนวทางเนาะหลานเนาะ ที่เสมอไป
แบบที่
ที่บุญ
นบางหนึ่ง
ว่านั่งคุยขอกับปู่น่ะ
วาสนาเนาะ
โอ้ครับ
แฟนเอฟซี
คือคุย
ทั้งหลายของที่เฮา
ทั้งจิตทั้งญาณจังซี่แหมจ้ะ
โอ้
ก็คือ
กดไลค์กด
ดีครับ
แบบที่ว่าเออเฮามาขออาศัยพระเบิ่งใบบุญปู่ก็คือแบบที่ว่าลูกหลานเดินทางไกลมาขอโชคลาภนำปู่ในเด้อนะ
ติดตามกดซับสไครบ์ทั้งหลาย กำลังใจ สู้ๆอย่าอยู่ดีแม่
ครับผม
เพิ่นก็คือกันกับเฮาก็คุยกันทางในนะจ้ะคือพ่อก็สิรู้เนาะ
โอ้ดีครับครับครับเข้าใจอยู่ครับ
เออเพิ่นก็เลย ได้ยินซ้ำใส่หูว่าเก้าเออสี่หนึ่งเก้ากับสองศูนย์
โอ
บอกซำนี้ล่ะจ้ะ
้ สี่หนึ่งเก้ากับสองศูนย์นะครับขอบคุณหลายๆครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ จ้า
สีบุญเรื่อง
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือเสียงจาก พ่ออาจารย์ทนครับมาจากศรีบุญเรื่องครับมาจากต้นคอครับศรีบุญเรื่องครับเพิ่นก็ให้แนวทางมากคือ เก้าหนึ่งสี่กับเก้าแปดครับงวดนี้ครับ แล้วคุณแม่เพิ่นมาได้จากปูปู่ชีปะขาวกับสิบเพิ่นบอกว่า สี่หนึ่งเก้ากับสองศูนย์มาสั่นครับ กันนี่ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่สำหรับน้องครับ ว่าได้หมายความว่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นาะครับเนาะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามารับชมรับฟังครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ